ในช่วงเทศกาลกินเจนะครับเรากินเจแล้วได้บุญแล้วต้องได้สุขภาพที่ดีด้วยครับแล้ววันนี้พลก็มีเมนูเจแสนอร่อยที่บอกได้เลยครับว่ากินแล้วสบายตัวมันน้อยย่อยง่ายจะรับประทานเป็นอาหารว่างหรืออาหารหลักนะครับก็ได้เช่นเดียวกันครับเมนูนี้ปอเปี๊ยะสดวีแกนซอสงาครับปอเปี๊ยะของเรามีเครื่องที่หลากหลายนะครับส่วนแรกเนี่ยพลจะทำเห็ดปรุงรสนะครับเราจะใช้เห็ดหอมแห้งที่ไปแช่น้ำจนนุ่มแล้วนะครับแล้วเราก็ซอยใส่ลงในหม้อแบบนี้พร้อมด้วยโชยุน้ำตาลทรายน้ำสะอาดครับเสร็จแล้วเรานำไปตั้งไฟแล้วก็รวนให้ทุกอย่างแห้งลงครับ เราผัดจนทุกอย่างแห้งลงใช้ได้แล้วครับตอนนี้มันยังร้อนอยู่เราแผ่ๆนิดหนึ่งให้เขาเย็นลงนะครับโรยงาคั่วครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวไส้ปอเปี๊ยะของเรานะครับนอกจากนี้มีอะไรอีกครับนี่ฮะไขมันชั้นดีเลยอะโวคาโดนะครับแล้วพลก็เอาเต้าหู้นะครับมาย่างบนกระทะนิดนึงมีฟักทองเล็กน้อยมีผักหลากสีนะครับแตงกวาแครอทแล้วก็มีใบชิโซะนะครับซึ่งถ้าหาไม่ได้เพื่อนๆปรับเปลี่ยนเป็นผักสลัดที่หาง่ายๆได้เลยครับเอาละครับเราใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดเวียดนามนะครับแช่น้ำให้พอนุ่มนะครับใบชิโซะนะครับเราก็แต่งลงไปจริงๆแล้วสไตล์การห่อเนี่ยนะครับเพื่อนๆประยุกต์ได้เลยนะครับตามความชอบของเราแล้วเราก็จัดเรียงเครื่องนะครับลงไปครับ พูดง่ายๆนะครับเราใส่ของที่เราชอบทานแต่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเจนะครับม้วนให้แน่นดีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งชิ้น ปอเปี๊ยะสูตรนี้นะครับพลจะเสิร์ฟกับซอสงาง่ายๆครับส่วนประกอบหลักนะครับก็คืองาคั่วครับผมเราจะบดให้ละเอียดดีงาเวลาคั่วใหม่ๆนะครับบดแล้วจะหอมมากทีเดียวนะฮะเอาละครับปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับพลใส่ขิงบดลงไปเล็กน้อยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับสุดท้ายนะครับโชยุครับน้ำส้มสายชูข้าวเล็กน้อยน้ำซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับปอเปี๊ยะสดวีแกนที่มากับซอสงาสูตรนี้เป็นเจนะครับคนที่อยู่ในวัยห้าสิบอัพอย่างพลทานอาหารต้องระวังนะครับไม่เลือกทานเลยไม่ได้นะครับอาจจะทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนแต่ถ้าเบื่อเป็นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับคนมีตัวช่วยดีๆเป็นตัวช่วยที่ช่วยสร้างชั้นเจลลดกรดเกินดูแลแผลเดิมนะครับสำหรับคนที่เคยเป็นก็ลดอาการนะครับแล้วก็ลดโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำครับนี่คือนวัตกรรมจากประเทศอิตาลีนะครับเมอร์จิลเจลครับบอกเลยว่ารับประทานง่ายเนื้อของเขาเนี่ยครับเป็นเนื้อเจลแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยครับเป็นตัวช่วยของคนห้าสิบอัพนะครับที่ต้องการห่างไกลจากกรดไหลย้อนครับ